มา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  วันนี้มา ตอบคำถามนะครับ ทำไมต้องมีกีตาร์หลายตัว เออได้ยินหรือเปล่าได้ยินแหละเนาะคือพอเวลาผมอยู่หน้าร้านใช่ไหมถ้าเกิดว่าบางคนที่ จะมากับ ได้ยินแหละเนาะไม่ต้องตะโกนหรอกเนาะบางคนที่จะมากับครอบครัวอะไรเงี้ย เออบางทีแบบ มากับสามีภรรยาอืม จะซื้ออะไรนักหนาจะซื้ออะไรเยอะแยะจะซื้อซื้ออีกแล้วก็มีอยู่แล้วนี่ที่บ้านน่ะจะซื้อทำไมอีกเจอบ่อยมากเจอบ่อยมากผมจะได้ฟังนะครับอันนี้เป็น เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวหรอกเป็น เป็นอะไรวะเออก็คือส่วนตัวนั่นแหละ ความ <coughs> คิดเห็นส่วนตัวนั่นแหละ ทำไมต้องมีกีตาร์มากกว่าหนึ่งตัวคือสำหรับตัวผมนะอันนี้ในมุมผู้เล่นก่อนไม่เกี่ยวกับนักสะสมคือสมมติว่าผมมีหนึ่งตัวอ่า บางเพลงจะต้องจะต้องการเสียงที่กังวานหน่อยหรือว่าแนวเพลงที่ต้องการเสียงกว้างๆหน่อยผมก็จะหยิบตัวนี้มาอ่าเพราะว่าอะไรทำไมมันถึงกว้างสเปคของเขาเป็นไม้ซีด้าแล้วก็ผมจะยก saddle ให้มันสูงขึ้นหน่อยเพื่อให้เสียงมัน อ่าเห็นไหมอันนี้เป็นอ่าผมก็จะเก็บไว้หนึ่งตัวไอ้ผมก็จะแยกไว้หนึ่งตัวเอาไว้สำหรับแนวเพลงที่ต้องการเสียงกว้างอืมเห็นไหมมันก็จะไม่ถ้าเกิดว่า อ่าเท่ากับว่า เอาไว้สำหรับแนวเพลงนั้นละกันอ่ะสมมติอีกหนึ่งตัวที่ผมมีไว้อ่ะอย่างเช่นตัวนี้ ผมจะเอาไว้ใช้เล่นเพลงที่ตั้ง E flat ผมจะ set up สำหรับ E flat ไว้นึกออกไหม นุ่มๆหน่อยเบาๆหน่อยคีย์ต่ำๆหน่อย อ่ะอันนี้สำหรับอีกหนึ่งตัว <laughs> ที่ผมที่ผมจะเซตเป็นคีย์ E flat ไว้สำหรับเล่นเพลงที่เป็น E flat แล้วก็เป็นเพลงเล่นเพลงที่มันยากหน่อยแบบแต่ว่าตั้งสายหย่อนไว้เพื่อที่จะให้กดง่ายๆนึกออกไหมเออ <laughs> อันเนี้ยอันนี้มันเป็นเหตุผลส่วนตัวนะไม่ต้องเอาไปใช้ก็ได้แต่ว่าผมผมเหตุผลของผมอ่ะมันคืออย่างนี้เออที่ผมมีหลายตัวนะครับอ่าแล้วก็ ถ้าเป็นเพลงที่ เออไม่รู้แหละจะเล่นอะไรก็แล้วแต่เป็นเล่นได้ทุกทุกเพลงทุกแนวเลยผมก็จะหยิบตัวนี้มาเออก็จะตั้งคีย์ E standard ไว้ หรือเรียกง่ายๆว่าตัวที่ set up ไว้แล้วเล่นเข้ามือที่สุดนั่นเองนะครับก็กีตาร์ดีๆบางทีมันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับมันก็อันไหนที่เล่นแล้วมันเข้ามือก็เอาตัวนั้นเป็นตัวหลักก็ได้อะอย่างเช่นตัวเนี้ยมันเป็นตัว เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เป็นรุ่นแรกเลยเป็นแค่หน้าไม้แท้เองเป็น top solid เองนะครับแต่ว่าผมเล่นแล้วผมเซตไว้ เพื่อให้เข้ามือ มากกว่าทุกตัวเพราะว่า จะเอาไว้ใช้เป็นตัวหลัก นึกอะไรไม่ออกก็จะหยิบตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ โอเค อันนี้มันจะเป็นไม้ spruce ก็คือถ้าเกิดเรามีหลายตัวสเปคก็ต่างกันอีก อ่ะ อย่างอันนี้จะเป็น เอ็ม ศูนย์ สาม สี Sunburst ก็จะเป็นตัว อมฮอกกานี ให้มันจะสำหรับเหมาะ อันนี้ผมจะตั้ง E Standard ไว้เหมือนกัน จะเอาไว้เล่นเพลงที่ต้องการ sound นุ่มๆ ทุ้มๆหน่อย ผมต้องบอกไว้ก่อน All Solid Mahogany เสียงมันจะไม่ได้กังวานนะครับ มันจะออกแนว เอ่อ ทุ้มนุ่มนะครับ ก็มันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเสียงโทนนี้ นั่นเองนะครับ นึกออกไหม อันนี้คือที่ผมมีไว้หลาย ๆ ตัวเพราะเหตุผลประมาณนี้ เออ แล้วก็ถ้าเกิดเจอบางเพลงที่เราจะต้องต่อไฟฟ้าเลย ยังไงก็ต้องต่อแอม ยังไงก็ต้องต่อลำโพงเล่นสด ไม่เพราะหรอก ผมจะเซตตัวนี้ไว้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างนะ ผม ผมรื้อไฟฟ้าเขาไปดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เรายังไม่ได้ประกอบ อันนี้หยิบมาเป็นตัวอย่าง อันนี้จะเป็นตัว เอ็ม ศูนย์ เก้า นะครับ All Solid Rosewood อ่า อันนี้ผมก็จะเอาไปไว้แบบต่อแอมล้วนๆเลย แล้วก็ใส่ไฟฟ้าสองระบบด้วย เจาะเสียบแจ็คได้สองรูเลย อันนี้ อันนี้เป็นไมค์สำหรับเคาะเลย สำหรับต่อแอมเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ แยกไว้ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับตัวอื่น เราจะหยิบเพลงไหนแนวไหน เราเลือกตัวที่เหมาะสม แล้วก็มาทำคลิป อันนี้ในมุมผู้เล่นนะครับ ในมุมนักสะสม อันนี้ก็ชอบ สเปคนี้ยังไม่มี เอ้ย รูปทรงนี้ยังไม่มีเลย อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็อีก อีกเคสหนึ่ง อันนี้ในมุมของผมแล้วกัน <coughs> ก็ผมอยากตอบคำถามคน <laughs> ลูกค้าที่แบบเข้ามา มันจะซื้ออะไรเยอะแยะ ที่บ้านก็มีไม่เห็นจะเล่นเลย ฝุ่นจับอยู่น่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นึกออกไหมเออ แต่อันนั้นเขาอาจจะเป็น อาจจะไม่ได้เล่นแบบเยอะๆบ่อยๆหรอก แต่ว่าอาจจะแบบเห็นอะไรมันก็ชอบไปหมดนะครับ มันก็อดใจไม่ได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นักสะสม นักเก็บก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เออ ก็ ก็ประมาณนี้แหละ จริงๆมันมีอีกนะครับ แต่ว่าคร่าวๆที่ผมใช้ประจำ มันจะเป็น มันจะเป็นเหตุผลประมาณนี้นะครับ ก็การใช้งานเนื้อเสียง เนื้อเสียงที่ให้มันก็จะต่างกันออกไป เราก็จะเล่นเพลงไหนแนวไหน เอ่อ สำหรับว่าเพลงนี้ไม่ต้องเคาะเยอะนะ เอ่อ เน้นเสียงกว้างๆหน่อย เสียงออกพุ่งๆหน่อย หยิบตัวนี้มานะ แค่นั้นเองนะครับ ก็เหตุผลตอบกว้างๆแล้วกัน ใครที่ถามว่าใครที่ลูกค้าต่อไปนี้นะ ลูกค้าใครที่มาโวยวายหน้าร้านนะ ซื้ออะไรเยอะแยะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์นี้ให้ละกัน เออ อาจจะเป็นเหตุผลเดียวกับผมก็ได้นะครับ ก็ ก็ลองดู วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาเล่นให้ฟังหรอก ก็แค่มาเล่าสู่กันฟัง สินค้าทุกตัวนี้ ผมจะเก็บเฉพาะแบรนด์ผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมประกอบสเปคเอง ก็ <coughs> มันตอบโจทย์ตัวผมเองที่สุดแล้ว ถ้าเกิดตอบ ส่วนใหญ่ก็จะตอบโจทย์ตรงกับพี่ๆเพื่อนๆแหละ อย่างเช่น เอ็ม ศูนย์ สาม อย่างเงี้ย นักดนตรีใช้เยอะมากนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านอ่ะ กลุ่มนักดนตรีแหม เอ่อ อะไรนะ ฮิปปี้มาเลยนะครับ ก็แบบแนวนี้เยอะมากนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าใครไปบิ้วในกลุ่มนักดนตรีนะ ว่าจะต้องซื้อ เอ็ม ศูนย์ สาม ไปใช้ก็เจอเยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆที่เลือกใช้นะครับเออก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาเจอข้อผิดพลาดตรงไหน ผมจะพยายามปรับ เอ่อ ผมรู้แหละปัญหาทุกคนที่ซื้อ เอ็ม ศูนย์ สาม ไปนะ ลูกบิดมันฝืด <coughs> ผมรู้อันนี้ผมรู้นานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ผมยังไม่ได้แจ้งโรงงานให้แก้ด้วยซ้ำผมรู้สึกว่ามันฝืดมันดีแล้ว ยังยังรู้สึกอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันฝืดไปก็หยอดโซเน็กเข้ารูนะครับ เข้ารูเฟือง เพราะว่าถ้าเกิดมันมันอ่อนมากๆอย่างเงี้ยบางที สายมันเข้าล็อกช้านะครับ ก็เดี๋ยวแต่แต่ผมทราบปัญหานี้แหละเดี๋ยวปัญหาลูกบิดฝืด เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ล็อตหน้าเนี่ยที่มันกำลังจะมาถึงอีกอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันหมดแล้วนะ เอ็ม ศูนย์ สาม หมดแล้วนะ ไม่มีจำหน่ายแล้ว กีตาร์ตอนเนี้ย เอ่อมันกำลังทยอยเข้ามา ไม่ได้จะมาขายนะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังเอ่อก็ ล็อตหน้าถ้ามันยังมีปัญหาอีกผมจะทำเป็น open open เลยนะครับ เป็น open เลยแบบเปลือยเลย อาจจะเป็นแนววินเทจเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวดูสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูอีกล็อตหนึ่งก่อนว่าผมแจ้งเอ่อผมยังไม่ได้แจ้งหรอก แต่ว่าผมจะดูก่อนว่าโรงงานเขาจะ อ่า ปรับปรุงอะไรให้ไหมผมไม่อยากแจ้งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาผมก็จะเปลี่ยนลูกบิด ลูกบิดไอ้นี่ให้ไปเลย โอเค ผมทราบหมดนะครับ ปัญหาที่เจอนะฮะก็ประมาณนี้ฝากด้วยแล้วกันนะ ฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะ เออจะใช้คำว่าผลิตภัณฑ์ของผมมันก็คงจะ ใช้ได้มั้งนะ ก็ไม่มีอะไรไปก่อน สวัสดีครับ อย่าเถียงกันนะ หน้าร้านอ่ะ